สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปที่เอามาแฉผู้รับเหมานะครับ นิสัยไม่ดีนะครับ บอกว่างานเสร็จเรียบร้อยแต่ยังไม่เสร็จนะครับนี่นะฮะตรงที่เป็นท่อสีขาวนะครับ ก็คือไฟแสงสว่างปกติ แต่เครื่องปรับอากาศที่เคยติดนะครับ ไฟ เครื่องปรับอากาศ ที่ติดตามผมนะครับ จะเป็นท่อสีเหลือง ผู้รับเหมาให้ช่างมาติดนะครับ แต่ก็ทำผิดแบบแล้วก็ออกนะครับ ตรงกระดาษนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือให้ติดเบรกเกอร์นะครับ ของเครื่องปรับอากาศ แต่เขาก็ไปติดอยู่ที่ บนตู้ควบคุมไฟนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับนี่นะฮะยังไม่เสร็จนะครับ บอกว่าเสร็จนะครับ2ครั้งแล้วทำหนังสือครั้งแรกทำข้อความเป็นเท็จนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตรงนี้ผมเขียนใส่กระดาษชัดเจนนะครับ บอกว่าให้ ติดเบรกเกอร์นะครับ จุดติดตั้งเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ ไว้ที่อยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ ทั้งสองตัวนะครับ ก็คือเครื่องปรับอากาศจะถูกติด ไว้ข้างบน ใกล้ๆฝ้าเพดานตรงนี้นะครับ ก็ตรงกึ่งกลาง ของห้องตรงนี้นะครับ มาดูกันนะครับ เบรกเกอร์2อันผมวางไว้ที่ บนตู้ควบคุมไฟนะครับ อยู่สูงมากนะครับ นี่นะครับมาดูนะครับ นี่คือรอยของ ช่าง ก็คือผู้รับเหมาสั่งให้มาติดเบรกเกอร์ตรงนี้ครับ ถามว่าติดทำไมครับในเมื่อมีตู้ควบคุมไฟตรงนี้ มีเบรกเกอร์อยู่แล้วอยู่ใกล้ๆกันนะครับ สับเบรกเกอร์ที่นี่เลยไม่ดีกว่าหรอครับ จะมาใส่เบรกเกอร์ซ้ำซ้อนทำไมครับตรงนี้ครับ นี่นะครับคือรอยที่แกะออกนะครับ รอยที่แกะออกทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะฮะสองจุดนี้รอยท่อนะครับ แกะออกนะครับ บอกว่าแล้วเสร็จ นี่แหละครับคำว่าแล้วเสร็จ โกหก2ครั้งนะครับ ขึ้นศาลผู้พิพากษาตัดสินเลยนะครับ ผมก็เจ้าของบ้าน อันนี้คือเวลาปัจจุบันนะครับ วันที่ 29 นะครับ กันยายนเวลา 6:08 น.นะครับ เอาเป็นคลิปวิดีโอไปเลย ไอ้ผู้รับเหมาเดชานะครับ อยู่ที่ไหนนะครับ อำเภอพยัคฆ์นะครับ อำเภอพยัคฆ์ ก็ใครรับเหมากับมันก็ ระวังตัวดีๆครับ สอดไส้เก่งจริงๆครับ มาดูครับในแปลนนะครับ ในแปลนนะครับ นี่ มี จุด ติดตั้ง ของ เครื่องปรับอากาศ2จุดนะครับ นี่นะฮะ มีอยู่ในแปลนนะครับ แต่ยังไม่ติดตั้งแล้วเสร็จ บอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดูกันชัดๆเลยครับนี่ครับดูกันชัดๆนะครับ ไม่มีนะครับ จะติดเครื่องปรับอากาศยังไงครับแล้วจะส่งมอบกันยังไงครับ พอเจ้าของบ้านท้วงติงบอกว่าติดเบเกอร์ เครื่องปรับอากาศตรงนี้ได้ไงไม่พอใจนะครับช่างไม่พอใจไม่รับ ฟังนะครับว่าตัวเองผิดพลาดนะครับหรือเก็บของกลับบ้านก็เรื่องของคุณนะครับ ในเมื่อ เจ้าของบ้านก็คือมีสิทธิ์นะครับที่จะสั่งหยุดงานในเมื่อเขียนกระดาษติดไว้ชัดเจนว่าให้ติดตั้ง จุดติดตั้งเบรกเกอร์เครื่องปรับอากาศไว้ตรงนี้นะครับ สวิตช์ไฟนะครับ อยู่สูงขนาดนั้นนะครับ เด็กก็ปิดไม่ได้หรอกครับแฟนผมก็ปิดไม่ได้ คิดได้ไงครับไม่ make sense เลยครับ มาดูต่อไปครับ พื้นกระเบื้องนะครับรอบตัวบ้านนะครับ ต้องเป็นลายไม้นะครับนี่นะฮะ ต้องเป็นลายไม้นะครับ แต่ผู้รับเหมาทำไงนะครับ ด้านข้างกำแพงนะครับ เปลี่ยนมาเป็นสีขาวนะครับ นี่แหละครับส่งงาน ผมก็ว่าผมจะยอมให้นะครับแต่นี่อยากมีปัญหากับผมนะครับ ก็ เจอกันครับในศาลเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็ ใครดูวิดีโอนี้ก็ระวังตัวผู้รับเหมาดีๆนะครับ นี่นะฮะ อย่างกระจกนี่นะครับอย่างกระจกนะครับ กระจกในแบบแปลนนะครับให้ส่ง6มิลนะครับความหนา6มิลผู้รับเหมาจะส่งแค่5นะครับ ยัดไส้นะครับ ถ้าเจ้าของบ้านไม่ถามช่างกระจกนะครับ เรียบร้อยครับใส่5มิลมาเจ้าของบ้าน หลังไหนโดนแน่ครับแต่นี้ส่งถูก6เพราะว่าเอาแบบแปลนเอารายละเอียด ส่งให้ดูนะครับในแปลนนะครับ ก็ตรงนี้นี่แหละครับความชัดเจนนะครับดูกันครับตัดสินใจกันครับ ทุกของเจ้าของบ้าน ส่วนผู้รับเหมามีแต่โกงแล้วรวยเพราะอะไรนะครับยัดไส้แบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ